ใส่ลงไปเลยนะคะ
ว้า ย
วัน
เอาแต่สีฟ้าอย่างเดียวเพราะว่าชอบสีฟ้าหมดแล้ว
โอ้โห ตัวเล็ก
จะได้บ่เนาะ ก็ก็ตกแค่ ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทเมื่อนี้ที่เราพาทุกคนมางานอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ
คืองานสมโภชศาลเจ้านะคะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีบอลลูนพร้อมแต่ว่าเหมือนว่าเขาจะลงแล้วเดี๋ยวพา เดี๋ยวพาเราเบิ่งบรรยากาศนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปจับสลากพร้อมนะคะวันนี้ปะ จะเอ๋บรรยากาศมาแวะถ่ายรูปกันได้นะคะ ทุกคนของกินกระหลายนะคะนี่ สไตล์จีนจีน เดี๋ยวถ้าฮอนยามสวงอีลาแตงสุดกี่เผากันเดี๋ยวมาถ่ายแถวๆนี้คือเก่านะคะ ปีนี้ ไปเดี๋ยวไปลองหาของกินแล้วก็เดี๋ยวไปซับสลากเอารางวัลก่อนทุกคนปะ ตัวนี้ก็น่าลองนะ มัดแปดสิบโอ้โห
ยี่สิบเก้าค่ะใส่ลงไป
เนียน เนียนของอีก
ตัวต่อไปสองหลักกับวัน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 
เอ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะ
สิบเอ็ด
น่ารักจัง
สิบเอ็ดกับวันวัน
หมดแล้ว ไอ้
หมายเลขสิบเอ็ดนะคะใส่ลงไปเลย
น้อง
สิบเอ็ดค่ะ
เออเออเออ โอเค
ใส่ลงไปเลยนะคะ
ว้า ย
วันวัน
ว้าย น้องปีนแล้วล่าสุด เล่นบิงโกค่ะทุกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบครบครบ
มาลุ้นกันว่าสิได้บอมาเล่นตลอดอะ แต่บ่เคยได้แต่มื้อนี้ขอให้มันหมาดละกันสิบใบขนาดนี้ต้องได้แล้วนะ
สองหลักสองตัวกับวันรวยกับหวยรัฐบาลสิบหก
เบิ่งซอยกันนะเด้ อ สิบหก
สิบหก
อุ้ย
สิบหกค่ะ
มีแววมีแวว
ยี่สิบ สองศูนย์ค่ะค่ะใส่ลงไปค่ะ
ยี่สิบ
เบอร์เจ็ด
เจ็ด
สิบแปด
หมดแล้วจะได้บ่เนาะใบนี้แบบไม่มีอะไร
ตัวต่อไปสองหลักค่ะ
ดูอีกที
ยี่สิบเก้าไปสองหลักค่ะ กับคนชอบเบิ้ลยี่สิบสอง ยี่สิบสองแล้วก็บิ
โอ้ยบิงแล้ว มีคนบิงแล้ว
ง โก อย่าลืม
จบละ บ่ได้
บิง
ทุกคนก็จะมีบอลลูนเนาะวางไว้ให้แบบถ่ายรูปแล้วก็สามารถมานั่งกินข้าวกินอย่างได้นะคะ ทุกคนในตรงบริเวณตรงนี้เลย ไปไปกันต่อ ไปตักไข่มังกรกันค่ะ ก็คือจ่ายเงินสดได้สแกนจ่ายได้นะคะ
ถ้าวันนี้ยังไม่ได้ถ้าเรายังคิดว่าเราจะโชคดีอีกซื้อบัตรเพิ่มเลยนะครับ
ทุกคนเมื่อนี้ จัดไปสามสิบล้อเล่นสามร้อยนะคะ
ซื้อบัตรเพิ่มจับใหม่ได้เลยนะครับยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะครับหนึ่งนะหกล้านบาทนะครับหกล้านบาท
คนละร้อยก็หมู่เนาะไป ห้าอัน เอาแต่สีฟ้าอย่างเดียวเพราะว่าชอบสีฟ้า
โอ้โห ตัวเล็กได้อะไรลูก อันนี้ อันนี้
เอาแต่สีฟ้าเพราะว่ามาสีฟ้า
อันนี้ อันนี้อยากได้อะไรลูก มูลของ
เน้นแต่สีฟ้าอย่างเดียว
มงคล โอ้โหหาของรางวัลให้น้องหน่อยใส่ชุดจีนมาดีครับดีดีดีเลยโอ้โห
ขอให้ได้ มาลุ้นกัน
แล้วอย่าบอกนะว่าแขนนะ แจกให้แจกแถมให้ก็แถมแล้วไปแล้วจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ค่ะ อ๋อ โอ้ยน้องคืออะไรคะ
มาแล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคุณค่ะ
รีวิวแต่ละคน อีอย่างวาบกับปาร์ตนะคะแต่เพื่อนยังได้กล่องนี่ได้อะไรกล่องนี้
อีหล่าอยากเชิญชวนทุกคนมางานนี้เด้อ จั่งใดคลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ